นิวรณ์ห้านี่มันอุทธัจจะนี่มันคืออกุศล ความฟุ้งไปในเรื่องเหย้าเรือนเรื่องโลก แต่นี่เรื่องโลกมันวางได้แล้วนะเรื่องเหย้าเรือนเนี่ย สังโยชน์ห้ามันวางได้แล้ว มันเป็นความฟุ้งในการที่เราจะ ขยันปรารภความเพียร นะมุ่งมั่นเหลือเกินแบบว่า เดินจงกรมนั่งสมาธิกันแบบ ไม่หยุดหย่อนจะเอาเป็นเอาตายเอานะ อยากความอยากมันไป ดังนั้นพวกนี้ก็ไม่บรรลุอีกนะ ต้องลงที่ความพอดี ซึ่ง อนุรุทธะก็ติดปัญหาตรงนี้ ขยันมาก แต่ก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่บรรลุสักทีนะ เดินจงกรมนั่งสมาธิเร่งปรารภความเพียรขณะที่ทำเนี่ยมันมีความอยาก แทรกเขาอยู่ตลอดเวลา อยากหลุดพ้น อยากหลุดพ้นอยาก มันก็เลยไม่หลุดสักที นะก็ต้องวางอีก นี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูง ขยับขึ้นมาก็เป็น